สิบเก้าค่ะ
แปดสิบ
พับไป
เออห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้าต่อไปก็พับ
ส้นเท้าแตะที่สะโพก
ขา อืมแต่วิธีจับก็เหมือนกัน วิธีจับขาเราจะพับลงไปเนี่ย เราจับนี้ เราจับนี้เราพยายามนึกว่าจะจะกดแล้วต้องระวังนะ ถ้านอนฟั่มเนี่ยทั้งหมดนี่เราต้องถามผู้ป่วยก็จะนอนฟั่มไหม การทำทุกท่านี่ต้องระวัง เป็นการนวดที่ควรระวังบางทีเขาไม่ชอบฟั่มเราก็ไม่ต้องไปฟั่ม แต่ถ้าสุขภาพดีเขาฟั่มได้เราฟั่มได้จับทุกท่าจับขางอนี่เหมือนกันนะ จะไปเพิ่มเพิ่มความเจ็บปวดเขาเข้า เราทำเพื่อให้เขาคลายเพื่อให้สบายเราจับแล้ว ถ้าเขาเขาสบายลงได้ดีเราก็กดให้เขาถึง กดลงไปเป็นการดัดดึง ให้ส้นเขาถึง ถึงเลย เมื่อข้างหน้าถึงแล้วข้างหลัง เวลาเรากดฝ่าเท้าก็เหมือนกันเราข้างมือเราเนี่ยต้องกดตรงข้อเท้านี่ให้มาก ไม่ใช่เอามือไปโถมกดอย่างนี้ เนี่ยมือเราจับนี่เราก็ เรามือนี่เราโน้มไปนี้โน้มไปนี้อย่าไปกดเอาทีเดียว เนี่ยกดแล้วให้มือส้นเท้าถึงแล้วเราก็กด แต่ วิธีที่ทำก็คือหมายความว่า ตามตำรานะ เราต้องเอามือเนี่ยวางตรงบั้นเอว ใช่ไหม มือวางบั้นเอวแล้วเรากด กดดันบั้นเอวเราก็กด เนี่ยส้นมือของเรานี่ออกแรงทั้ง ทั้งสองข้างเลย พร้อมกัน ใช่ไหม ต่อไป
ไปฝาหลังแล้วห้าห้าสิบเก้าแล้วหกสิบแล้วก็เป็นหกสิบเอ็ดค่ะ
หกสิบเอ็ดทับนี่
ค่ะ เป็นเลขสี่ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกัน เราวางนี่เราต้องนวดจากข้อเท้าเข้ามาใช่ไหม จากข้อเท้าเข้ามาไปถึง ถึงถึงแก้มก้น แต่เราใช้การนวดสองตอน คือนวดนี้ท่าหนึ่งก่อน ท่าที่เท่าไรนี่หกสิบเอ็ด
หกสิบเอ็ด
หกสิบเอ็ด
กดแนวขาด้านนอกสองค่ะ
กดแนวขาด้านนอกนี่
ช่วงหน้าแข้งค่ะ
หกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ด ต่อไปหกสิบสองเราต้อง หันหันก้นนิดหน่อยให้เข้าฉากกับท่าที่เราจะกด ต่อไปก็เปลี่ยนมือ เนี่ยบางทีถ้าเรานวดจริงๆนะขานี่เขากระดกขึ้นมา อย่างนี้เลย ใช่ไหม เราต้องระวัง คือเราตั้งใจว่าเสมอว่านวดเพื่อสุขภาพนี่ต้องทำให้เขาสบายที่สุด
อาจารย์แล้วถ้ากระดกติดไว้ปวด
ไม่ไม่ไม่เป็นไรอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรอ่ะ
ไม่เป็นไรแต่เราต้องระวังไง เราอาจจะถูกกล้ามเนื้อดีก็ได้อย่างนี้เราลองดูก็ได้ นะ ถูกกล้ามเนื้อดีก็คุณ วางเฉยๆ กดขึ้นมาเอง หกสิบเอ็ด หกสิบสองหกสิบสาม
หกสิบสามอาจจะเป็นแนวเนี้ยค่ะอาจารย์
แนวเอ็นร้อยหวายไหม
ค่ะเอ็นร้อยหวายค่ะ
อืม เอ็นร้อยหวายระวัง
ขาด้านหลังหนึ่งค่ะ
คนมาดันนั่งเอวเอ็นร้อยหวาย การนวดระหว่างเอ็นร้อยหวายเหมือนกัน เราอย่าไปนั่งนะพังเผลอแล้วนั่งไปครอบเท้าเขา นะ เดี๋ยวเท้ามันจะหายไปไหน เราต้องนั่ง เรียงเท้าพอสมควร มือนอกวางมือในกดหรือเปล่า หรือในวาง อ่าถูกต้อง ตรงนี้ระวังนะว่าจะกล้ามเนื้อน่องระหว่างส้นเท้ามาถึง ใต้ใต้น่องนี่กดแรงได้ พอถึงกล้ามเนื้อน่องนี่ต้องระวังมากๆมันจะอักเสบง่าย พอจวนจะถึงข้อพับเนี่ยแรงได้ ไอ้ถึงข้อพับเนี่ยนะถ้าหากว่าเราจะนวดตรงข้อพับบางบางคนมีปุ่มโปนโปนอยู่ที่ ที่ตรงข้อพับเนี่ยนะถ้าเราจะนวดเราต้องเอาขาเข้ามาวาง ต้องยกขาขึ้นเวลานวดข้อพับนี่นวดได้แต่อย่าเอาขานี่วางกับพื้นธรรมดา เราต้องยกขาขึ้นเขาก่อน เวลาเรานวด ท่าพื้นฐาน มียก ยกกำขาขึ้นอย่างนี้ไหมแล้วก็กดใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
อ่าพระจะกดตรงนี้ตรงทั้งครั้งตรงกดตรงยกขาขึ้น แล้วถ้ายกขาขึ้นสามารถกดศอกได้เลยคนที่ขาไม่ข้อไม่สะดวกเนี่ย เพราะมันมันหย่อนแล้วเราจะกดได้เต็มที่ นะเวลาก็ปวดเข่าปวดอะไร หกสิบสาม หกสิบสี่
หกสิบสี่แล้วค่ะช่วงต้นขา
ต้นขาหกสิบห้า สลักเพชรใช่ไหม
สลับ
อ่า หกสิบห้าสลักเพชรเราก็ต้องจับไปข้างโน้น หกสิบห้าสลักเพชร การสลักเพชร การสลักเพชร อันนี้นี่เรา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 เป็นเชิงดันออก เรา กะตรงหัวตะคากเนี่ย เรามือคืบมา มือคืบมาจะวางจุด แล้วมันจะกรงกับเอ็นร้อยหวายพอดี
ร้อยหวาย
อ่า มือมือนะคาบหัวตะคากแล้วจุดจุดร้อยหวายเวลากด มันเอียงเอียงเหมือนกับเอียงเอียงเราก็กดดันลงไป ดันลงไป ก็ ก็พูดเลย
ค่ะ
เมื่อเวลาถึงไปการนวดหลังท่านอนนี่เหมือนกัน เราก็กดดันดันอย่างเนี้ย ดันเหมือนกัน พอหกสิบเอ็ดหกสิบสองเอ้ย
สิบสี่หกสิบห้าแล้วครับ
อันนี้หกสิบห้าค่ะ
แล้วก็หกสิบหก
หกสิบห้า
หกสิบห้านี่
หกสิบหก
ห้า
หกสิบหกก็
นวดแนวหลัง
แนวหลังแล้วค่ะ
อ๋อหกสิบหกแนวหลังเพราะฉะนั้นหกสิบหกนี่เรา
ค่ะ
เราต้องทำคู่ไปเลย เขาข้างข้างบอกไม่ต้องทำแต่ห้าสิบเจ็ดหรือเปล่า
อ๋อ ก็กลับมาทำอีกครั้งหนึ่ง
อ่าต้องทำห้าสิบเจ็ด ทำให้ครบกัน
ห้าสิบเจ็ดถึงหกสิบหก
ใช่
อ่าเราเราต้องทำขาเนี้ย
ก่อน ค่ะ
ทำไปด้วยเลยซีกนี้เรายังไม่ได้ทำเลยใช่ไหม
ยังค่ะ
เออนั่นต้องท่าห้าสิบเจ็ด เราก็ทำห้าสิบเจ็ดห้าสิบเจ็ดนี่ทำอะไรก็นวดฝ่าเท้าก่อน ใช่ไหม
นวดฝ่าเท้าค่ะ
อ่านวดฝ่าเท้า
แนวหนึ่งสอง
อ่านวดฝ่าเท้าแล้วต่อไปก็ เอาทำอะไร
แล้วก็อ่า เขาเรียกว่า
ว่าข้ออะไร
กด
อ่าห้าสิบเก้าก็คือว่า
ยกค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ ยก ขึ้นมา
งอข้อเท้าค่ะ
งอข้อเท้าขึ้นมาตรง
ยันไว้ที่ตรง
ข้อบอกข้อบอกข้อ
ห้าสิบเก้าค่ะ
เออห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้าก็
งองอเข่ายืด ยืดยออือดอ
เอาเข่าเสร็จแล้วนี่เราก็จับแล้วดันหลังนี่ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
เออ เราเอาทางฝ่าเท้าก่อนบางเรียกข้างโน้นเราทำแล้วนี่ข้างนี้ยังไม่ได้ทำ
ฮะ
อ่า
ค่ะ
แล้วดันฝ่าเท้า
งอเข่า
อ่าแล้วก็ดันหลังเท้าใช่ไหม
ครับครับ
อืม ต่อไป พับเป็นเลข
ขาเป็นเลขสี่ ถ้าเป็นเลขสี่
อืม เป็นเลขสี่
นวดแนวขาด้านนอก
ด้านนอกสองสิ
ค่ะด้านนอกสอง หกสิบสองแนวขาด้านหลังสอง ช่วงต้นขา
ต่อไป
หกสิบหกสิบสามแนวขาด้านหลังหนึ่งเอ็นร้อยหวายค่ะ หกสิบสาม แนวขาด้านหลังหนึ่ง
เห็นรอยไหวนะ
เอ็นร้อยหวายค่ะเอ็นร้อยหวายค่ะช่วงน่อง
หกสิบสี่
หกสิบสี่แนวขาด้านหลังหนึ่งนะคะ ช่วงต้นขาค่ะ หกสิบสี่
หกสิบห้าสลักเพชร
สิบห้าค่ะ สลักเพชรค่ะ
กลับไปที่เดิมเหมือนเก่า อันนี้เพราะทำมาแล้วไม่ต้องพากเลย
หกสิบห้ากดจุดสลัก
หกสิบหก
หกสิบหกนี้นวด
หลังหนึ่ง
นวดค่ะ หลังหนึ่งค่ะ
หลังหนึ่งก็ มันอ่าซิดกระดูกสันหลังอยู่อยู่ตรงข้ามกับที่เรานั่ง ใช่ไหม เนี่ยอยู่ตรงสะบักกลางสะบักก่อนเราวางมือ ให้ชิดกระดูกสันหลัง ชิดกระดูกสันหลังแล้วเรา เราวางแล้วมันเป็นการ ค่อยๆดึงออก กดลงไปเต็มที่แล้วค่อยๆดึงออก กดลงไปเต็มที่ แล้วก่อนจะยกมือ ค่อยดึงออก เราต้องแนวดูนูแนวหลังวางมือให้ ชิดกระดูกหลัง แล้วกดนิ่งลงไป แล้วก็คลายออก จุดที่วางมือเป็นจุดสำคัญทุกที่ ต้องวางให้ได้ที่ ต้องกดให้ได้น้ำหนัก แล้วก็คลายมือออกไป การ การกดให้ได้น้ำหนัก ความแรงความแรงความค่อยตรงตัวบุคคลด้วยบางคน เขากดแรงไม่ได้ ต้องค่อยๆทำ บางคนผู้ชายที่แข็งแรงนักกีฬาอย่างนี้ กดเท่าไรก็ไม่ค่อยถึง เขามีความ กล้ามเนื้อเขาต้านทานแข็งแรงมาก หลังหนึ่ง แล้วต่อไป
หกสิบเจ็ด ท่านอน ความยืดเส้นค่ะ
ถ้าข้อไหนต่อไป
หกสิบเจ็ดค่ะ
หกสิบเจ็ด ถ้านอนคว่ำอะไร ยกสองขาไม่ใช่เหรอ
ค่ะ ยกสองขา
การยกสองขานี่ก็เหมือนที่เรายกขาเดียวเมื่อก่อนกันเราก็ กดลงไปให้ เราพยายามจับขามาเทียบให้ชิดกันเลย แล้วก็กดลงไป ค่อยๆกดค่อยๆโน้มลงไปต้องดูว่าเขาจะพอแค่ไหน ไม่ใช่ทำตามใจ ทำให้ถูกใจเราต้องทำให้ถูกใจเขา ทำให้ถูกใจ แล้วต้องทำให้ถูกต้องด้วย แล้วก็คว่ำ ข้อที่เท่าไหร่แล้ว
หกสิบแปดและหกสิบเก้า
แปดค่ะความ
หกสิบเก้าซ้อนทับใช่ไหม
ครับ
ซ้ายขวา
ครับ
เก้า เสร็จแล้วเจ็บเจ็ดสิบหนีบปลายเท้า อันนี้เราใช้ตำง่ายๆว่าหนีบปลายเท้าก็ได้ถ้าเราซ้อนอย่างนี้ทีเดียวมันก็ไม่ดี เราซ้อนอย่างนี้เราเดิน ทั้งขาทั้งสองอย่างนี่มันจะได้ ได้บีบได้บีบนวดกันเองด้วย นะแล้วเรากดเวลาเรากดนี่เราต้องพยายามว่า เอามือสอดเข้าใต้หัวเข่าใช่ป่ะ อันนี้เราแบบดึงเราไม่ต้องยกมากแบบดึงเข้ามาเรากดแล้วดึง แบบดึงอย่างนี้ไม่ต้องยก ยกมาก
แรงก็ได้อาจารย์
แต่ถ้าหากว่า ถ้าหากว่าเราจำทำอีกแบบคนที่ คนที่ไม่สบายหรือทำไงเราจะทำได้อีกแบบหนึ่งเมื่อดึงยกทีนี้เราจะยกเข่าด้วยเป็นการบิดตัว เป็นการบิดเอว เราทำได้แต่ในตำราเขาไม่บอกไว้นะ อันนี้แถมให้เป็นการบิดเอว เดี๋ยว
อะไรได้บ้าง
ก็ช่วยบิดเอวไง ทั้งสองข้าง
เผื่อปวดหลังอะไรหายอะไร
อันนี้เรายกเฉยๆแต่ถ้าเราจะเติมก็ เราสามารถยกแล้วบิดเอวได้ แต่อย่าทำแรงเกินไป ต่อไปก็ถึงท่านอนหงายแล้วใช่ไหม
นอนหงายยกล้อ
อ้าวนอนหงาย
หลับไปแล้วค่ะ
หมดแรงแล้ว
ท่าเจ็ดสิบเอ็ดใช่ไหม
ค่ะถ้า
อ่าท่าเจ็ดสิบเอ็ดนี่จำให้ดีๆ จำให้ดีๆมันมีมีมันมีของแถมอยู่ ท่าเจ็ดสิบเอ็ดนี่การอันนี้เรานวดในเพื่อสุขภาพนี่เราไม่ต้องเอาขาลงเราขัดขาอย่างนี้เพราะเราจะกด กดฝ่าเท้า การกดฝ่าเท้านี่เราให้ ให้จุดที่สะท้อนนี่ไปคลายการปวดเมื่อย นี่เราจดเรากดตรงนี้อาจจะลงไปถึงหัวเข่า ถ้ากดมาที่อาจจะไปถึง ขาหนีบไปถึง เนี่ยถ้ากดไปถึงนี้ก็จะไปถึง จมูกหรือไปทางนี้ก็อาจจะไปถึง แขนซ้ายขวาได้ แต่เราไม่ถ้าเราจะทำอย่างนั้นเราต้องเอาขานี่ลง นะเอาขานี่ลง แต่นี่เรานวดเพื่อสุขภาพเราไม่ได้ทำ ขนาดนั้นเรานวดแค่สามจุด พอสามจุดนวดฝ่าเท้าเสร็จแล้วเราก็มาจับหลังเท้าอันนี้ ในตำราอาจจะไม่มีนะ จับหลังเท้าอันนี้เราเพื่อจะนวดกล้ามเนื้อต้นขาด้านใน โดยง่ายๆอันนี้ต้องค่อยๆทำนะ เราทำให้สบายต้นขาด้านในนี่ถ้าเรากดตรงนี้ปั๊บเนี่ย กดนิ่ง อาจจะเกิดความร้อนซ่าและปวดไปถึงหลังนะออกออกร้อนๆใช่ไหม
ค่ะ
อ่า
สะโพก
อ่านั่นนะ มันเป็นคลายกล้ามเนื้อได้อย่างดี อันนี้ตำราไม่มี เขียนเพิ่มเติมลงไป อ่าพอเสร็จแล้วเราก็เป็นการดัดซะเลย การดัดดึงกล้ามเนื้อ เราขาขัด บางคนนี่เราอาจจะขัดท้องขาเลยอย่างนี้ก็ได้ บางคนขาดีมากพอกดท้องขาเราก็เอามือ กดไหล่แล้วกดบิดตัวไปเลย จึ๊กเลยแล้วหัวเข่าเรานี่กด แนวสลักเพชร ถ้าไม่สบายก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว ซ้ายขวานะ ตั้งแต่ความท่าเจ็ดสิบเอ็ดนี่เราทำคู่กันมาตลอด
อย่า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 เอาหน้า
เอามั่งไม่เป็นไรหรอก แหม วันนี้นวดให้ลูกศิษย์เอก นะลูกศิษย์เอกนะเนี่ย อาจารย์สอนอาจารย์สอบ เขาหาว่าข้าวกับลูกศิษย์ไม่จริงอ่ะ เขาเอาไปสอบอีกก็ได้เหมือนกัน ได้ที่หนึ่งเหมือนกัน ความจำเขาดี อาจารย์อื่นไม่เชื่อ เออจอยนี่ ได้ที่หนึ่งแล้วได้เอเชียวเหรอ บอกเอาก็เอาไปสอบสิ ใช่ไหม อาจารย์อุ่นธรรมเอาไปสอบอีกนะ
ค่ะ
เสร็จแล้วชมเนี่ยยังว่าเราชมอีก นะจำไว้นะเนี่ยนะไม่ได้พากแล้วที่กดให้ดู เสร็จแล้วนี่ขานี่ ขานี่ถ้าหากว่าขานี่เข้ากันได้เราเอามาขัดเลยมันยิ่งดีมากๆบิดตัวบิดกล้ามเนื้ออย่างดีแล้วมือกดไหลไว้แล้วก็กด บางคนเอวดังกรวบ แค่นี้ประยุกต์ใช้ก็ แก้ปวดเมื่อยแค่นี้ก็ไม่ต้องนวดทั้งตัวก็จะสำเร็จแล้ว อะไร เจ็ดเจ็ดสิบเท่าไหร่
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสองเหรอ
ค่ะ
เจ็ดสิบสองกดเรา
ลงขัดสมาธิ
ขัดสมาธิ สมาธิตัวที่การันก็เรียกขัดสมาธิไปเลย พอขัดสมาธิเสร็จแล้วก็ ทาลุกแล้ว ทาลุกนี่ธรรมดาก็ อาจารย์บอกมัดข้าวต้มแต่เราควรจะใช้ความสามารถของหมอเอง โดยให้เขา สบายไม่ต้องออกแรงมาจับเรา ให้เขานอนสบายเราจะยกดึงดัดให้เขาสบาย เรามือนี่ ยืนในท่ากรงเนี่ยนะ เราจับตัวเขาลุกขึ้น ลุกขึ้นมา พอลุกขึ้นมาพอทรงตัวค่อนข้างนั่งเราก็อัดเข้าไป แล้วก็ปล่อยลง ปล่อยลงไม่ให้ถึงพื้นนะความจริงอะ แต่ถึงพื้นเดี๋ยวก็ตบผ่อนคลายไปนอนเถอะ ยกขึ้นมาอีก ยกขึ้นอีกอัดอีก ยกขึ้นมาอีก อัดอีก แล้วก็ค่อยๆ ให้เขานั่งสบาย โอ้รู้สึกว่าสบาย นะ ต่อไปก็เจ็ดสิบสี่ ต่อไปเราจะนวดท่านั่งติดต่อไปเลย ฮะ
อาจารย์สอนแค่เจ็ดสิบสี่ค่ะเอ้ยเจ็ดสิบสาม
ไม่ไม่เอาจบเลยเหรอ เอา เอาเสียงข้างประชาชน ส่วนมาก เอาเดี๋ยวมาทำท่านั่ง
ค่ะค่ะ
เอาขอบใจ
ค่ะนักเรียนทำความเคารพ อัญชลี
ขอให้โชคดีให้บริโภคอาหารอร่อยอร่อย เพื่อสุขภาพในท่านั่งนะ หันหน้าไป การเรียนสุภาพท่านั่ง ท่านั่งมีอยู่ยี่สิบสองท่า ยี่สิบสองท่าเราจะเริ่มจาก แนวหลังก่อน มองไม่เห็นแนวเลยใส่เสื้อทั้งสองชั้น
ถอดไหมคะ
อาจารย์ผู้ชายไหม
ฮะ
ผมถอด
ฮะ
เอาผู้ชายไปเดี๋ยวผมถอด
เอาพี่กูลไหม
ไม่ต้อง
เห็นค่ะอาจารย์เห็น
เอาแต่เอานักเรียนมานักเรียนก็ไม่ได้ดู
ค่ะเห็นมองเห็นค่ะอาจารย์
เราจะนวดแนวหลังก่อนนะ แนวหลังด้านซ้าย การนวดแนวหลังมันไม่เหมือนกับเรานวดในท่าที่อื่น เวลาเรานวดในท่านั่งนี้เราจะนวดจาก ข้างบนขึ้นไปใช่ไหม เราจะทำเราทำจากข้างบนขึ้นไป เรามีแนวเดียวแต่สองข้างนะ เราเราเริ่ม นวดเราก็ เราก็จับ จับไหล่ไว้ แล้วก็ใช้มือ กดตั้งแต่กระเบนเหน็บลงไป นะให้ปลายมือยันกระดูกสันหลัง กด เวลากดนี่เราก็ดันเข้า ทุกจุดนะเราจะกดนี่ดันเข้ามือเราก็เหนียวบ่าจะไม่ใช่เหนียวจนตัวเอี้ยวมาบิดมาไม่ใช่ เรากดเพื่อหน่วงแรง เราจะใช้แรงใช้กำลังแขนให้แขนกลงๆการนวดนี่ต้องให้แขนกลงเสมอ เรากดแล้วพอ เวลาเราดึงออกเนี่ยเราคล้ายๆคลายออก เข้าใจไหม
ค่ะ
แล้วความรู้สึกของผู้ถูกนวดก็ จะรู้สึกว่า เหมือนช่วยคลายกล้ามเนื้อหลัง เวลากดนี่เราดันเข้าไปหากระดูกหลังนะ แล้วก็ลง ทุกจุดเราก็ทำงั้นนะ นี่อาจารย์สอนนี่ทำจุดห่างๆนะ เพื่อได้เวลามันเร็วขึ้น เสียงเสียงคนป่วยหรือไง พอเรากดลงไปแล้วเรากดไปเต็มที่แล้วก็ เวลายกมือเราก็คลายออกก่อน กดแล้วดันเข้าไป นะถึงกลาง สะบัก เราทำประมาณ นวดจริงประมาณสามเที่ยวหรือห้าเที่ยวนะ
นวดนวดขึ้นอย่างเดียว
นวดขึ้น ก็ นวดขึ้นอย่างเดียว พอเสร็จแล้วเราก็มานวด มุมสะบัก การหาสะบักถ้าไม่เจอร่องมันไม่เจอร่องเราก็เอามือ เอามือเข้ามาละเราจะเห็นกระดูกสะบักมันขึ้น เมื่อกระดูกสะบักขึ้นเราก็วางมือ แล้วเอาเข้ามา เกาะไหล่ เพราะการเกาะไหล่นี่มัน มันได้มีแรงมากขึ้น เราก็กดเข้าไปหา เรากด เรากดเข้าไปหากดเข้าไปหาสะบักพอกดเสร็จแล้วเรายกมือเราดันออก มันจะถูกเส้นมาด้วย กดเข้าไปเราดันออก ถูกเส้นไหม กรุบเลย จอยไม่อยู่จอยก็ไปปวดสะบักถ้ากดอย่างนี้มันก็หาย กดเข้าไปให้แรงเต็มที่ หลายหลายจุดก็ได้ไม่เป็นไร
กดอ้อมมาเลย
ไหน อ่าไม่ไม่ผลักอ่ะไอ้ผลักไปงี้ไม่ได้ คือกดเข้าไปนี่เราบ่านี่เราเหนียวไว้ บ่าเหนียวไว้ แล้วเราก็กดไปเนี่ยกดไปเต็มที่ กดไปเต็มที่ แล้วก็ อ่าเราก็ดึงมาออกไปนี่ ดัง ถ้ามาถูกเส้นก็ดังดึงดึงกรุบเลยเส้นมันดังกรุบเลย อืม ใช่ไหม ถ้าเราถ้า ถ้าเรา คนเป็นมากๆเราต้องเคลียร์ สะบัก แล้วเราก็ทำซ้ายขวานะเสร็จแล้วเราก็กลับมาครั้งนี้
เออเออก็จะเป็น
นะ
เออ
กลับมาครั้งนี้ ต้อง ต้องทำทีๆนะละเอียดนะ อันนี้ทำท่าให้ดูนะ
ล่องล่องเหมือนกันใช่ไหม
แล้ว น่องแนวหนังเหมือนกัน
กดแรงๆนะเส้นมันตึง
เส้นตึงมาก ขนาดนี้ก็ ถ้าสามเที่ยวห้าเที่ยวก็
หย่อนเลย
น่าหย่อนแล้ว แล้วก็มา มุมสะบัก อันสะบักก็เหมือนกันอย่าลืมว่าเราหาขอบสะบักให้ชัดก่อนนี่มันขึ้นชัดเลยใช่ไหม มือเราวางตรงที่ไว้ แล้วก็มือไปเกาะ มือเกาะนี่เรา ที่ที่เรากดนี่เรา ดันเข้าไปหาสะบักเลย แล้วก็คลายออก ดันเข้าไป เจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่
แล้วก็เจ็ดสิบห้า
ตอบเจ็ดสิบห้าบาทใช่ไหม
แล้วก็เจ็ดสิบหกบาท
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหกบาท
เจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้า
ค่ะใช่ค่ะ
เจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหก เออเจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหกแนวบาทหนึ่ง
หกบา เจ็ดสิบหกแนวบา เราไปนับสองข้างเข้ากันมัน แนวบานี้แล้วเราต้องทำให้ถูกท่าที่ดีนะ เราใช้มือหุ้มหุ้มไหล่ นะ ใช้มือหุ้มไหล่ นะมือด้านนอกหุ้มไหล่ หุ้มไหล่แล้วปลายมือเราเนี่ยจะอยู่ตรงที่รอยบอมของแนวแนวบ่าหนึ่ง อันนี้แนวบ่าหนึ่งนี่แนวบ่าสองอยู่ด้านล่าง นี่แนวบ่าหนึ่ง อยู่ด้านแนวแนวบ่าหนึ่งเราใช้มือหุ้มส้นหุ้ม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 ข้อไหล่ หุ้มข้อไหล่แล้วกด กดแนวเนี้ยมันมัน มันจะวิ่งขึ้น ขึ้นไหมอ่าถ้าถูกเส้นวิ่งขึ้นนี่เลย วิ่งขึ้นเข้าไปสมองเลย นะพอ ที่หนึ่งเนี่ยมือเราอยู่หนึ่งเนี่ยเรากดที่หนึ่งพอ กดเสร็จแล้วนับหนึ่งถึงสิบ เราก็เปลี่ยนท่า เราเบนมาอยู่ทางด้านหลังมือยังอยู่ที่เดิม จำไว้นะ
ค่ะ
อยู่ที่เดิมแล้วเราก็กด เป็นจุดหนึ่งเป็นจุดที่สอง หนึ่งสองสาม พอมาถึงแนว ตรงนี้เราจะขึ้นที่เจ็ดสิบเจ็ดใช่ไหม เจ็ดสิบเจ็ดเราต้องนั่งลง เรานั่งลง เราวางมือไว้ แล้วมือนี้มือมือเนี่ยเราวางไว้ที่เดิม มือที่สองเรา